นี้เป็นครั้งที่72ตรงกับวันที่20มกราคม2569ข้าพ,พเจ้านายวิศกรสิริลาภวปิมประชาสัจรรัยพุทมธมณฑลไวเป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาเด็กองค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สเมเด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของมิช,ช,นมนงาชาจินดามณีโพธิพิพัฒน์เจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัจจะของพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพีพระาทั้งหลายโปรดจงมานำให้จิตอพระเจ้าเป บทสวดมนตที่บาราสมาตาจักกว่าเรีสุกอชาคันตุเทวตาสัตตมังมุนีรัตตาราสสาชนันตุสขะโมกังังสังเคกานเมจิเอบูเปคิริสิการตัดเตจันตลิเควิมาเนทีเปรละเทจักขามมตลุวะนาคาเหเนเคหาวุฒุมิเเคเตภูมจายันตุเทวานเจ้าราชาเรมิเสเมเจข่าวการทคาติดทันตะติดทันตาสันติเกยังมุนิวาลระวัจนะสัทธาโวเมชุนันตุธรรมะสวรรค์กลอ่ยามะทันตาธรรมะสวรรค์กลอ่ยามะทันตาธรรมะสวรรค์กลอ่ยามะทันตา บทสวดลำการสิทีิคาถาลโมตัสสาภะคัมภูตูตัวสัมมาสัมพุทธัสสะลโมตัสสาภะคัมภ์วสัมมาสัมพุทธัสสะมตัสสาภะคัมตวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจครียคาถาีเมสนังอัญญังพุทธเมสนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสทีเมฆูตุสัพพานะีเมสนังอัญญังธรรมเมศนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสทีเมฆูตสัพพานะีเมสนังอัญญังสังเมศนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสทีเมฆูตสัพพา บทสวดมหาคริโกนาโถติอธิกาคาถามหาคริโกนาโถอัญยาสัพพปริลังสัพพปนิลังุพเลตวะปัลลิมีสัพพปตูสัมพุทิมุตมังเอเตนะสัจจาวัชเชามังหูตุสัพพุปถวามหาคริโกนาโถหิตายสัพพปนิลังุพเลตวะปัลลิมีสัพพปตูสัมพุทิมุตมังเอเตนะสัจจาวัชเชามังหูตุสัพพุปถวามหาคริโกนาโถสุขยาสัพพปนิลังุพเลตวะปัลลิมีสัพพปตูสัมพุทิมุตมังเอเตนะสัจจาวัชเชลามังหา wartawan <Sanye> ခခရသ်စရ กับพิรบดุสินิมหาวันนมหาาิกุสังเคนทจิปัญจมติเหีกูตสติเหีสัพเพเหีวะอรหันติหท่านเหจะโลกรัทัาตุเหียเทวตายปุเยนัสันนิปิจาหุงทพระขันตังทัศนยักษ์พี่กูังขันจะยานุนั้นมยังิเยนั้นพระเตมุปสังเมยามะกุปปันิตรมพระขตสันิเกปเจก้ามาปรสยมติอรชังภปตาเทวตาเสยยทัีนามะพารวาปุริโสสัมมันทิตังวาภาหังษาระยะปาษาลิตังวาภาหังส be langsung atau langsungangwa iman yang kitakha apa sih <melosius> langsung atauilah ganti อธิวปรลาเทวตาพระคุณตัวสิเกอีมังคาทางอภัสสิเจตวันีรังเจตวปริคังยิีรังโอหัจะมาเมชเทจรันตสันติสุขาิมาราตุคุมมตาสุหันตาสุสูนคติอวปราเทวตาพระคุตัวสิเกอีมังคาทางอภัสสิเจกิพุทธังสังขตเสนาเตกมิสติปยาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวะกายริปุเรสติติอโปกาพิภูมเตสีโยยนเกเวทัสรสุโลกาุสุเทวเจาเนเนปิาางหงิษาคัง พิฆูุชังคันจะยปิเตพิเวอเสูงเตสมาสนาอหันตสัมมาสัมพุทธาเตสติพะคาตานังเอตะปะลมะเยวะเทวตาสันปเจาเอเสูงเสยยาปีไม่ัำเอจหิปิเตพิเวสตนะขตามัสนงอหันตสัมมาสัมพุทธาเตสตีพะคาตานังเอตระเอตะปะลมะเยวะเทวตาสันปเจาเสันติเสยยาปีไมหัเอจรหิปิเจขิสมิพเวเทวะแกนังนามนิสกิตติยิสมิพเวเทวะแกนังนามนิเอสิสิมิกิเวเว พันเจิโคเทยพีปูพระวรุปจัจสูงพระาจิตไยทะวจักีิโรกัรกยสมยยาทาปูมาแต่ท่ส ER ES ิตาเยสิตาคิริกขับพลังหิตาสะมาหิตาโุตูสิฮะต่นนารูมังรมาหังสายพีสัมพุโออุ โอทัศสุธทามปัานารามาิโยกัจะเจตวาปิเเกพระเทวตาทุมัที่ัชชาสัสเเกศาสนาเทตว่กายาพิกันตาเตวิีพิวุเยตจะสัปะมุลนุวพุทธศาสาสัเตสัมปตุานังมุนุสานสันสันัมอภิเกสัตามัสสคุงสหัสสัอสัสสริมสตังเอเสหัสสานังมุนุสานุสัชนัชสุอภิเกนั่นแต่มืาอต่คุงที่จาัพมาบุตรจารมังคุุนตุจะว่าพัทธาสนาสันติ sawjud kamu saya karenajud kamum Iti-Iti sura sasa hasaya karena tawon nu ite mentu shu ti mentu wana mentu yes kasi no mora na kamu fi kunang semeti ngana ngue sa minta pa ta ya karena tawon ino ite mentu shu ti mentu wana mentu yes kasi mora kamu fi kunang semeti kumbiro la ka pulasani pula sa ni na pi nyona sa sa nya karena puli pa kumbiro la cha ka hi ko do pakha semeti man jati ta la ti kan pa na ati pa ti ma ha sa ya sa si ถ้นำมามหาาระอิทมนโตชุติมันโตวันามันโตยสโมมุทานำมาพีกมุมพี่รังสิมิติวังถะเกนันจายที่ช้งราชาวิโหะภาษสติกุมกาทนังอิยปฏิมาหารชายอดเสรีชุบติดภาษาพระหาวิท้านำมามหาปาระอิทมนโตชุติมันโตวัน้ามันโตยึสโมมมากมุพมิััจชราชาวิโคภาษาสติร่งกานั้งอาทิตปมหารวยอดเสรุ้ิดาะพระิ กตลันจะที่ชางราชกุลรูปแต่ประสาสติยักษาาธิปฏิมาาราสปุปิตัสหะพระวิชาามะมหาปาริติมันตุชื่มันตุวันนัมนตุยุสรมานามภิกรมุภิกุางสิมติงูวัน ปริมาทิสัง้าะโททักนยแวรูปขงชมนะ้วรูปโอคุเวโนังที่สามจัดตโรเตมหาราชาสัมมาตาจดโรท่สาทานทางลามนาทศสวันเอกกรัมใจสามาญาวินุราาอากันจนิการสธมาจากุเกีนตุวิเตมตุวิปุเตตสาจธนกามาเสียโจัดกินุมันทุนนี้มันทุจัดปนทุโอมันทุจัดเทวสุตจัมันติจิตตนจัดันนาโรราชานุสัพโพ อาคูปัญจสุโภเจวตินพิรูสิวัจะจายตเตจนเจราชนโันสภาหลราชพีโมนามาอภิกรมงพิภนงิีมอาสาคูนภาษานาคเวสลาสหัจักกคำภาสัสตาระอาูปยาสหายาติพียมุราธาตลาาจักอาูราคายยสสนโเอราวนมหานคูสุภคสังยนนคาราชิสหสหันติที่พาชิชาปภิสุรจักขวปเวหายาสัตเตมนาชปตาจิตาจุปนิอิติเตสนามัง อาเปตานะาราชานามสีสุปนัโเมากสีพุสันหิวใจหินอุปหายนตาจาคาสุปนาัมังสุภังชิจาวรชานะสมังสุราีตาแต่รัวัชรเสติอิทิมันตุยสัสิวการละกันชามหายพิสมัอสุราธาระเวคสาเวติจิติสุจิติจักราราธนุจิตสหสตันจิตผลิปุจลังสเพเวโรจนะมกาลสนหิตว่าริเสพลิเสนาหุัทมุปาคามุสมยโยธานี้ปันตันเตพิุ่นางจะม่ิงมัรงอาโเทวะผลิวิ สุเมตยาสัสสหามิตาคังนายกาอาคเทวายุสัจิโนทัสเสติทัสระกายาสเพนะสตวานิโนอิติมันตชุติมันตวานะมันตยุสัจจิโนมุนามาทิพย์มลพิกลังสิมิงมะังเป็นทูจะเทวานิจาอาจาจุวีญามาจสปนิสาเทวาจะทักคูปุรกิตาสุยะสุปนิสาเทวาสุยะกบคูปุรกิตานัสตานิปุรกิตะวะอาคูมนาวะลาหกาววัสุนัมัสวเสตรูสกปะคะปุรินทโททัสเติทัสระกายาสเีนัสตวานิโนอ สิขาริวัดิศกากจะโรชาจะอุมาบุพนิพพานสิโนวัลลนาสหธรรมจะอจุต迦เจนิศกาสุรยัลุจิระอภูภูวัจจะวันสิโนทัศเสเททัศกายาสภพนะจวันนิโรอิติมันโตจุติมันโตวันนมันโตยุตสิโนมุธนามะพิการมงพิโกนังสิมณิงวะรังสัมมานามาหาสัมมานามนุสสะมนุสสุตมาขีธาปุสิกาอภูภูมันปุสิกา อาคูหรโยเทวาโยสเทวานิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวาิสัโทัเสตททักายาสัพพนับาลนอิติมันตชุติมันตวะระมันตยัสสันุโมธนะมาอภิกรมมงคพิพนัติมิตงสุาคลมหาลุนาอาคูเวคานัสสาอชาตะคายหาปังโมคาอาคูเทวาวิจักขณาธมาตาหะละคาจมิสกเจริสัจฉิโนเซนนยัง ทายังอากาปนโยริสาิิเติทัสเสเทัสากายัสเพนะสวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนมันโตสิโนมทานามะอภิกรรมงพิคุณังสิมิจงนังเขมยาดูเิจายะมะกัจกัจะชิโนสมิตการามาเสธาจุตินามจอจวิมาลักติโนอูอัฐาขูบริลิมตาทัสเสเทัสกายัสเพนะสวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนมันโตสิโนมท่านามะิคังพิคุณังิมิจรงมนังสัเทเทเทวาน ประุธจตาติมาเขีรังอคตินั้นมาสารวัลทักเขียมูขะตาลังนาคังจันทังม่าเสดตาติตังสุภามาปรนตุจารุตั้งปุตตังยิ่งมิตุสหายสานังคุมณุติโสจัสุปข้าสิมิจริมะนังสหัสภามาโรกานังมหาภามาพิติเตติอุปภะนนทุติมันตัวพิฏมาเกยโยยยศสิสุทธาเสด็จตอิสระอภูมันเจกับวัดชาวัดติโนติสังจามาโสอาคาอริตุปาริวาริตุเตช เตจะสพเพิกันเตสินเตทีเวสภามเกบมรเสนาพิกันมีปาากาาสามัติยังเอตาทาาันทาถาลาเฮท่าพันทมสูสปปเวาริามาบูมิจิตาโินัมอิติเตามหาเสการหาเสงพิสยิปันาตละมหาจัสรังกตวานาเประบัมยตาบูสุโกมีโคธนยันตุชีวิตจุกูเตถาสปจิตาวิิสังโสยางวสีันจัภาในพิายาว่ากิจณัจุมาตตมิถาสวากเกสนิรเตมาเสนาพิกันตาเตวิชญาิกาว เอาตาปมาุุสุระมสัสรมีตาลกิปะกมุเนสันลิจยุนสเปวิชจัสังขามาพยติตายกสิโบุสหพูธิหสกเตเนสุตาเตบทสดจุลชัยยะะกนโมมีพุท้าเตยสหลาธนนะตยะธมีกาเตชาพิเศษที่สิเทว่านาิยะปริเมสุราิทามาจิตาจุลกลาคัมพีรักกาสมุทาภูตุงคังกาจะจะสหามาชัยยะพิเิทธิพิจุเตชัยยะชัยยะธรณิทรณิอุทัตนิสัย ีฤาเศรษนมีนราชักพนราชีชัยาชยะคัมพีละสวนพีนาเขียนท่านขีปีสัจจปูตาการีชายาชายาทุนนิมิตาลูคีชัยะชัยาสิงคีสุธาทานะมุขชาชายาชัยาลุนะมุขสาตาชยาชัยาจำปาทินะครักุลกรรมทุกชายะชัยาขชันวัสุโมสุการะปูชงศีหาพระยาคติปาชัยาชัยาลุนะมุขขาาตาชิตาชิตาเสรีปูนัสุดีนารดีชัยะชัยาสุขาสุขาชีวิชัยะชัยะเทรินเตลีสัทธาุชายาชัยาชัยาเทลินีสันตินสัทธาชายะชัยามังกรารัญญาพระวิเ ชจยยะชายยะรุนยะเขยชายยะชายยะล้เกษสุลักภชะเตชาชายยะชายยะพามินทันาชายยะชายยะราชาศิราสสัชชยายชายยะปัวิมสพาภชายยะชยะอรันตาปเจกับพุทธสาบังชายยะชัยยะมเหสุรหะโลหะลิมเทวชายยะชายยะพามาสุรักภูชายยะชายะนาโควินโกวิลุปโกจันติมาลวีตุตุเวนะเตยู่กุเบโลลูโนปิจักขิวายโยประชุมหักุมารุธาตระตโกอัตาลัสมหาเทวาสิทิตา ภสะอัทยอิสินวกาสภะชัยยาลาโมพุเตชัยยะธมุจสังกจทัสสะปะโรจะชัยยะกังอิทนะชัยะตินเชัยะสุดีอุเตอินเทนะคุณชเติเชุดเตยชัยะมังครัมชัยยระสิริมตัอริยมัสะจะพิมตัวประหายอคุคชัยมุทิมันติเป็นมทิตาชัยะตถา พามาการนาเมหินิโนชัยโยิบรัศส์สิริมตุอายามะพระาชจาริมตัวประหจาสยโยอุโกะสยามมุติมันเทีปมุติตาชัยะตถาอินทกานาเมหินิโนชัยโยผิบรัศส์สิริมตัวอายมะพระาจาพิมตัวประสยโยอุโกงสยามุติมันเทปมุติตาัยะตาเทวารนามหิิโนชัยโยผิบัศส์สิริมตัวอยมะพระสาชปาิตัวประสโยอโกงสยามุติมันเทีปมุติตาชัยะตาสุภาณากานาเมหิิโนชัยโยิบัสสิริมตุอายมะพระราชปาริมตัว ตยบผิวรสสริมตุอายังมรสสัปะิมันตัวประรสยอกสยังมุติมนเพปุิตาตยตทาสามากนามหสีนอชยนตุปุติจาบุรีสกยามันไเจวัโนเอวังบางิจโยฮงฮิย่าจุเมังคาริอับสตาปะลังเกสิเสะเวีโเอภิเสเสภพุูธแงัตุปะมุติีจุนักาตงสมัครกางสุภะมาตสุรตังสุขโนุมุหัตสุิย้งพามาจุลิสุปรากินังกายกมังวจักกมมังรกินังกินังนุกกระะ ก็แตวาน่าละพันตัดเทวานัทคีเนตเตอัฏฐาลัทธาจุกิตาวิรุทธาสุทธัสสาเสนอโลคาจุกิตาโหตสหะสัมเพหิงชติพิพิตรตัวตัลตัวเยเทวะอสมินธาเนี่ยทกติอธิกตาจีคายุกาสัธาหุตุจุกิตาหุตุสุปัฏฐาละคำตุสัพพะสัตวังละคำตุชินาสัตวังละกติปัฏนาเตสังสเปปุเรนตุมโนรัฐาหยุตตะกาเลปวัฏสัวัฏสันตุปัฏสังวสาวรหกาตูอคาจุปัฏฐาวาเตสังนิวาเรนตุเจสัพพะฐาขจัตุหังจิตตุยะะะหหลัง บทสุดทามันยงมสุตังอเมเมสุตังเอกันสมยงพกาิังมีหาริชิตามเนอนกับินทิกจอัเมตตาโพกกี่ันเตสีพิกวเตพันตีเตพิ่คูกาตวเจตสุพะกาอิจตวจตอุปทาวิ วาพี่คยบีแตาขังลูปาทาว่าแต่ทาขนังที่าว่าสาทาถูธทำมะติแาทมะนิยามัตาสัพเพสังขาราณัจจติปัณสาเข้าตัวพินสัพุจติอพิเศมิติพิเมุิตาวนพิเศมตว่าอจิคติเตเสติปัญจเตติปัสสพเตติบิวัลติวิพะจติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานัจติอุปทาวาพิคยบีแาขังลนป่าทาวาแต่ทานังติ่าวะสาทาสุธทำมะติแาทมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกการติตัณฑาเข้าตัวติ สายาราทุกขสิกุปาวายที่เคเสายาันาังนุกปธาวัสาคาันาังที่จาวะสาทาถูกทางเจตตาตางเมยมาแต่สัพเพ昙มานจติตัาฑะละขาตัวพิสพุชติพิสเมมิติพิสพุจตวะพิสามมตวะอจิคิเทสเิพันอจิคิเศสเิปัญจเปติปะะเปติบิปาละิิอุตตานกรติสัพเพมาโนติอิธมะบูจาปะสาวอัตมานาเตพิขูพระพตุัะสิจังอภิธานนันทุนเตบสวดพระเจ้าเราจะคาถาเป็นรับ เมยยะนะปฏิคันเขนะาตงบุคคลไม่ควรตามี่ถึงสิ่งที่ล้มไปแล้วด้วยอะไรและไม่มึงวบงสิ่งที่ยังมาไม่ทงแต่ถ้าทีตามไปเห็นนัาอัปปาจัรนตกาตงสิ่งไ็ใก็ไปแล้วสิ่งไนักคก็ยังไม่มาปัจจุบันตั้งแต่โยธรรมตั้งแต่สาธาบิปัสติอัตชังเหลานัตังบุปังตังมิพานะลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงแข็งแของเขาปุณก็ปุ้อาการเชิดนั้นไวอาเชวะกิจมาตามฟัง เอวังมีหัลมันต่เพียงเอหัะต่มันยังที่ตั้งตังเวศพระเจรตุติอสันตุอจิกัเจิมุณีมุนีผู้สูงศัก์ตั้งกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการตั้งกลางวันกลางคืนมากผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมปุสวดธรรมสังเวคัปปะจักรเวคนะสังสัพเพสังขารนาจาสังขันคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนำธรรมนั้นหมดทั้งสิ้นมันไม่เชื่องเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สต่เพสังขารทุกขาสาาังขารคือร่างกายจิตใจและรูดทำนม่งทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกขบชันญาติก็เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสายเพยสัมมาสัตตาสินทลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าสุดของเราอาัตบังชีวิตตามชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนชุบบางในนาำพงตายเป็นของยั่งยืนเอาสังมายาติจำพังอันเราจะเราจะพึงตายเป็นแท้มนละบปริโยสารังเนชีวิตางเราาามมีควตยเป็นที่สุดรอบชีวิตตามีอนจัชีวิตของเราเเป็นนของงไม่่ทีียะตาม ความตายของเราเป็นของแท่งว่าแต่คนที่จะสังเวชอายันกัลยุอชิลังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอาภิไตวิญญาณคันปัาเจียงวิญญาณจุดทัอันเขาทิ้งเสียแล้วอติสติจัดโนนทัพปฏิวิทย์เสียงแผ่นดินกระลิงกำลังอีวะาบูรุษดังมัด่อนไม้และถอนพื้นนี้แล้วทางายชน์ไม่ได้อนุจาวาตาส,าส,าสังขารสังขารทั้งหลายไม่เชื่อเนาอุทาวายามีนุมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปธรรมดาอบายทิฏฐวานิลุจันติเขาเกิดข,ข,ขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสัง ผู้ประชุมสุโขทัยเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย e, ่างยิ่งสัตว์เพสัตตามนิติจารสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มนิตสุจรชนิสเสลที่ตายแล้ะกำลังจะตายแต่เทวะหัมิฤตนี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่ที่นี้จะสังสิโรความสงสัยในคนตายนี้จะไม่มีแก่เราเลยบุตรเมตตายังกิจิยังกิจิคุสรังกรรมมังสะเพรหิเพิหิกันตังมุญญังอนุโมทันตัวจนตัวพนตัวเยเทวะเสนมิถายเนธิกติ อธทิกตาิคายกสัห่ตุกิตาหุตุทุกขาปะุันตุมาตาปิตาุกาหตุทุกขาปะุันตุสัพเพยิกาสุกิตาหุตุทุกขาปะุันตุสัพเพอกาสุกิตาหุตุทุกขาปะุันตุสัพเพปิาสัเยะขาสัพเพเปตาสุกิตาหุตุทุกขาปะุันตุสัพเ จริยุปชัยยสุิตังหุนตุทุกขาปะุญญัตุัเพนะิตาสุังหุนตุทุกขาปะุญญัตุัเพเทวาสุิตังหุนตุทุกขาปะุญญัตุสัพรสนังสีมิสันตุบัวบุจนุัหนโมุทัตรูอัมปะหีัตรูอมิปขน้ัตจิขาวปฏิทนาคาถายาเิดาสันติวิเลหาลาชินีตุเปคะเลผู้คะเตหิงตหิงตาธรรม

โมตุสัมกุะอัิยะจติหิทยจ่ามีรักตุสัตมสันเปิตามาจริวอุทิสัมปาปุญญามามริปวิเติปสนัหูตุสัมเปิพุทธเนสัมัทาลังเมิจตุกาลาเบัสตุวุทิปยะสัตตังเตมิตังเนติมิเตนิมมาตาปิตาจารจังนิชังรังิตปัังสัยวังธรมินาลาจมปจังนัุตสัทา บทเสภตากุโชนะธนาทุสขปตะจนิสุขาปยาปนิปยาสกบปตะชนิสุสังหตุสถยนิโมเอตาวาตาจะอามีสสมมาทังบุญสัพังสัพเทเทวานุโมทนจุสัพสัมปิสิยาทานันันุสาสีนันัุสพทาปันุสัพทุกังุสัพเวตาขาปุาวติหุรันหงสุเสพจุมังัลังันุสัพเทวาสัพพะคร่านุพาวินาุติหตุนิรันตะลังหุสุัพจุมังกลังรัสังนั้ สัพเพฆุาระราปัจกรยาังอรหันตันตะเจเนะความพุทิสัพเุาะราปัจกรยังอรหันตันตะเจเนะความพุทธิสัพเุ้าพะราปัจเกรยาังอรหันตันตะเจเจนนะความพุทธิสัพุาะราปัจเจกรยัง อรหันตัตเจนะขัพธิสุปสรสัพเพุ้ทะปจารปเจกัยันงพลังอรหันตังตเจชนละขัพธิปสรสัพเพุทะปจารปเจกังพลังอรหันตังจตเจเชนละลขังพนธิสุปโสรสัพเพุทะปจาปเจกังพลังอรหันตัตเจนะขัพธิปสรสัพเพุทะปจาปเจกังพลังอรหันตัตเจชนะขัพธิสุปสรสัพเพุทะปจารปเจกังพลัง อรันตระนจเตเชนะละกขังผลิตสับสวสัพเพุทธาภรปตตาปเจกนันยพลังอรันตระนจเจเชนะละกขังผลิตสับสวสัพเพุทธาภรปตตาปเจกนันยังพลังอรันตระนจเจเชนะละกขังผลิตสัพปสุดรวมในถิ่มูลส่วนที่พระเจ้าได้สวดสัตยาขึ้นสมุนี้พระเจ้าขน้อเก้าอุทิศไวเป็นพระราชนิยมเดชสุริยพระนางเจ้์เศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีเป็นปีหลวงพุทธเดชสุวัสดิ์คารายพระนิสงฆแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสหรับ พระสิริมงคลเกศพระเจ้าได้แค่ค่าควาดปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีเหลี่ยงในราชสุขจุลพันคงเป็นสมาชิบอันชอบทำคำว่าไม่มีอุจากยากจนพออยากจมีแกศพระเจ้าความพระเจ้าสามารถมีสมาชิทิ่ติดตั้าบ้านในพระนาคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในวรมงานตัวตนั้นอีทั้งขอเทิดาทั้งหลายผู้ได้มุนาตุการในมงคลชนนี้ปวดประสิทธิศาสตร์พร้อมสูงในภาแห่งมงคลประจุวตขบวัตถุมงคลที่พิทายอดเสรยฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรู้ทิ้งว่ามงคพ เรีนร้จะภาพศาสักศิษย์อำนว้ผวให้เป็นเสริมงคนแก่ผู้ครอบครองและบุคลากรปการด้วยเชิญสา